ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด สาม เจาะ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และ เจ็ดแปด ชุด สี่ ตัวตัดเล่น สามหนึ่ง เจ็ดแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ